เคยไปไก่ย่างวิเชียรไหม
ยังครับยังไม่เคยไป
บ้านก้านเหลืองอ่ะ
ที่กันเหลืองใช่ไหม
บ้านก้านเหลืองดงฮะเท่าแก่ไก่ย่างวิเชียรก้านเหลืองดงวันนี้
อยู่บ้านกั้นเหลือง เท่าแก่ไก่ย่าง
มาฮะ
วิเชียร
ไก่ย่างวิเชียรอร่อยครับ
โปรโมท นะฮะทั้งอำเภอดงหลวงนะฮะเรียนเชิญครับ
ครับ ครับ ครับ
ยินดีต้อนรับนะฮะ
เออ
อำเภอดงหลวงนะครับผม
อำเภอดงหลวง
นะฮะอยู่บ้านก้านเหลืองดง
สุดยอด อยู่บ้านก้านเหลืองดงครับไก่ย่าง
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ครับ
เคยไปกินเนาะเคยไหม
FC ลุงพลมาจากไก่
การเหลืองยังไม่เคยแวะซื้อยังไม่เคย้แวะครับ
โอ นะฮะทั้งอำเภอฮะ
ครับ
ครับสุดยอด
วันนั้นที่วิระมานะฮะท่าน
ครับผม
นายก ตำบล อำเภอดงหลวงก็เอาไก่ผมมาที่นี่ประมาณ20ตัวมาให้ลุงพลนะฮะ
โอ้ ครับ
มาเยี่ยมลุงพลโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับ โอเคนะฮะ
ครับ
วันนี้มีโอกาสได้ผ่าน
ครับ
ก็ได้แวะมาหาลุงพลเนาะ
ครับ
ครับ
โอเควันนี้ ประกาศ
ครับผม
รับโปรโมท
ครับ
ร้านด้วยครับ
ครับผม
นะฮะ
ขับรถมากี่ชั่วโมงครับ ขับรถจาก
ขับรถมา30 นาทีครับ
ประมาณ
30 นาที
30 นาที
กั้นเหลือง
อ๋อครับครับครับ
อำเภอดงหลวงนะ
มาด้วย
เนี่ยครับ
ยินดีต้อนรับ
กันใช่ไหม
ใกล้ๆครับ
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมครับ
ทุกท่านครับผม
มาด้วยกันครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากลุงพล
โอเคครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับขอถ่ายรูปกับลุงพลหน่อย
ครับ อันนี้มาที่เดียวกันนะครับ
ครับ
ที่เดียวกันฮะ
ที่เดียวกันครับ
ครับ
เดี๋ยวอีกภาพหนึ่งท่านลอง
ครับครับขอบคุณครับ
อันนี้ ท่านรองอดิเรกนะฮะ
ครับท่านรองอดิเรก
ท่านรองนายก ตำบลดงเย็น
ตำบลดงเย็นครับผม
อำเภอเมืองมุกดาหารครับ
อำเภอเมืองมุกดาหารนะฮะท่านรองวันนี้ท่านรองมาเยี่ยมโดยเฉพาะ ทางผ่าน
ก็แต่ก่อนได้ฟังจากข่าว
อ๋อครับครับวันนี้ท่านรองมานะครับ
ติดตามเขาก็เปิด
ครับท่าน
นะฮะท่าน
ร้าน
รองอำเภอ
รองนายก
อาหารญี่ปุ่นร้านซูชิอยู่หน้าตลาดมารวยมุกดาหารครับ
รองนายก ครับ
นี่เท่าแก่
เป็นเพื่อนกับ
ร้านซูชิ
ท่านเกต
นะฮะตลาดมาโลย ถ้าลุงพลผ่านเมื่อไหร่ยินดีต้อนรับนะฮะตลาดมาโลยของมุกดาหารบ้านเรา
ครับผม
ฮะโอเคครับผม
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ร้านเรา
ครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านรองมาหานะครับท่าน
ท่านรองนายกจากไอ้
อำเภอดงเย็นฮะ
อำเภอดงเย็น
ครับผมรองอดิเรก
รองอดิเรก
ครับผม
ครับผม ครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ
อันนี้ท่านรองซื้อลอตเตอรี่ครับ เดี๋ยววันที่ 1จะมา
เอาสักเอาลุงพลเอาสัก10 ล้าน2 ล้าน
10 ล้านไม่มีครับ
คนต้องรวยทุกคน
เพราะใบละ6 ล้าน
ใบละ6 ล้าน12 ล้านเอา2 ใบ
สองใบต้อง12 ล้านครับ
ครับ
เรามาหมดแล้ว
ลุงพลมาจับให้ผมสักใบหนึ่ง
ถือจะโทษผมไหมครับ
ไม่เป็นไรฮะอาจจะเป็นบุญวาสนาร่วมกัน วันนี้ลุงพลจับเลยครับ
ก็เดี๋ยวไปซี่ก็เดี๋ยวไปซี่ก็เดี๋ยวไปซี่ก่อนซี่ก่อน
เออ
ให้ลุงพลจับให้ครับหนึ่งใบครับ
วันนี้ลุงพลจับให้
จะจับใบอะไรครับใบอะไรครับ
ลุงพลโอเคครับ
นี่ครับ
โอเค
นี่เดี๋ยวลุงพล
139ครับ
จับให้
กี่ใบเนี่ย
สองใบเดี๋ยวผมเอาหนึ่งใบ
กี่ใบสองใบ
สองใบเปล่าเกินแล้วนี่
ท่านรองใบหนึ่ง
เกินแล้ว
สามใบ
อ่า
สามใบเซียว
สามใบ นี่เอาคนละใบเอาคนละใบมาอีก100
คนละใบ
เห็นไหมเกินนะ
เซียวใบหนึ่ง โอเคคนละใบฮะลุงพลแจก
คนละ6 ล้าน
เลขไม่เหมือนกันนะ
ลุงพลแจก
โอเคเหมือนกันสองใบ
ลุ งพลแจกคนละใบ
เหมือนกันสองใบ
ลุงพลแจกคนละใบครับ ไม่รู้ ไปคุยกันเองครับเพราะว่าเลขมันเหมือนกันสามตัวหน้า
สำหรับ
ให้
สามตัวหน้าเหมือนกันต้องคุยกันเองครับใครจะเอาตัว
โอเค ครับผมโอเคครับผมครับผม
หน้าครับครับ
โอเคครับผมครับ
ถ้ารางวัลที่หนึ่งจะกลับมาหาลุงพลอีกครับผม
ครับผมครับ
โอเคครับสวัสดี
ผ่านไปร้านไก่ย้างวิเชียรยินดีต้อนรับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผม โอเคครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอ้วันนั้นท่าน